สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เช็ดหน้านะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะ แต่ว่ามาในรูปแบบใหม่นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ Makeup Eraser นะคะ ก็มันมีบรรจุมาในกล่องนะคะ เป็นรูปเหมือนยางลบนะคะ ที่แบบ eraser นะ ลบหน้าประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะ วันนี้ก็จะมาลองใช้แบบแกะกล่อง เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็เปิดออกมานะคะ ในกล่องนะ ก็จะมี แบบนี้นะคะ เป็นผ้า สีชมพู แล้วก็วิธีใช้นั่นเองนะคะ ลักษณะมันเหมือน ผ้าไมโครไฟเบอร์อะแต่ว่ามัน ดูนุ่มกว่า แล้วก็ดูเหมือนเป็น ผ้าขนหนูผสมตุ๊กตาสักอย่าง ก็มียี่ห้อตรงนี้ด้วยนะคะ ติดมา นะ ก็ผืนประมาณเท่านี้นะคะ แกะออกจากพลาสติกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าจะแบบ นุ่มๆนะ เหมือนสองด้านจะไม่เหมือนกัน ด้านหนึ่งจะเหมือนขนยาวกว่า ด้านหนึ่งจะเหมือน ขนสั้นกว่า อันนี้ดูขนสั้นกว่า แล้วก็อีกด้านจะขนดูยาวกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปซักแล้วก็เดี๋ยวมาลองใช้ดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เอาไปซักแล้วก็ชุบน้ำอุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเช็ดหน้ากันเลยนะ ก็ดูสภาพหน้านะคะ ก็จะมีอายไลเนอร์ มีเขียนคิ้ว มีลิปสติก จะลองเลยนะคะ ทีละข้างดีกว่านะคะ อู้ อันนี้น่าจะเป็น อายไลเนอร์นะคะ ข้อดีคือมันง่ายแล้วก็สะดวก ข้อเสียคือเราต้องไปซักผ้าอีกต่างหาก ถามว่าขยันไหมเนี่ยซักผ้า เออ มันก็สะอาดเนาะ แล้วมันก็นุ่มมากด้วยอะ คือแบบเวลาผ้าแบบ ลงไปที่ผิวเช็ดมันไม่ได้ดูรู้สึกว่าแบบว่า เออ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ดูรุนแรงอะไรมากมาย ดูสะอาด ดู ดูนุ่มดี เห็นไหมว่ามันก็ดูสะอาดนะ ดูสิ เออ คิ้วเคิร์ลก็หายไปดีนะคะ ส่วนตาเนี่ยคือพอดีว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นมาสคาร่านะวันนี้เพราะว่าไม่ได้หยิบมาสคาร่ามาเลยไม่ได้ทามาสคาร่าแต่ว่าตรงที่เอ่อที่เห็นเด่นชัดเลยก็คืออายไลเนอร์กันน้ำของคอสมิกเนาะ นางก็เช็ดออกแฮะ ไม่ได้ดูทรมงทรมานทรกรรมอะไรนะมากมายนะคะแต่ว่ามีมันเป็นเลอะสกปรกตรง ผ้านะ ใช้ได้เลยนะ โอเคนะคะ ดูจากผ้าแล้วนะ นี่ก็ เยิน ก็เดี๋ยวจะมาลอง test ดูนะคะว่า มันเช็ดสะอาดขนาดไหนนะ เดี๋ยวจะใช้เป็น cleansing นะคะ แล้วก็สำลีนะคะ ลองเช็ดดู cleansing ใส่ลงไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็เริ่มที่หน้าผาก ฟ้าบ มันไม่ได้ออกมาสกปรกแต่มันจะเห็นเป็นผ้าสีชมพู <laughs> เป็นขุยผ้าสีชมพูเต็มเลยนะคะ มันก็อาจจะแบบใหม่อะเนาะ คือไปซักครั้งแรกไม่กล้าบิดอะไรมากมายไง เขาคงให้แบบซักขุยผ้าไปก่อนว่างั้นเถอะ เอาจริงโดยรวมนะ มีแต่ขุยผ้านะ แสดงว่าซักผ้าครั้งแรกไม่ดีเองนะ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ในนิดๆหน่อยๆอยู่แล้ว ในเรื่องของความสกปรกเนี่ย มันก็ พอมองเห็นได้แบบ นิดนึง นิดนึง ก็ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ก็แบบไม่ได้ขาวสะอาด สำลีไม่ได้ขาวสะอาดขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะ Amazing ดูสิ ไลนง liner มันไม่ได้ขึ้น มันขึ้นเป็นเหมือน เหมือนสีน้ำตาลน้อยๆของรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่อาจจะแบบ เช็ดไม่สะอาดเองหรือเปล่า อย่างเช่นใต้คอเนาะ อาจจะแบบเช็ดไม่สะอาดเอง โอ้ แต่ว่าถือว่าใช้ได้เลยนะ สำหรับตัวนี้ทำให้เช็ดแบบเครื่องสำอางสะอาดสำหรับ ง่ายๆ ขี้เกียจอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีนุ่มดีด้วยนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้สำหรับตัว Makeup Eraser ตัวนี้นะคะ ก็เป็นผ้าแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็วันนี้มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยว ราคาหรือว่าสั่งซื้อที่ไหนยังไง เดี๋ยวจะใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ก็กดลิงก์ไปได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปอาบน้ำและบ๊ายบายค่ะ